สบายดีพี่น้องปลอดภายเบอร์สกุลสกอนน้องยินดีต้อนรับขอสู่ชาวมาคลิปสาระหนึ่งกับวันนี้กับครูผอกับเห็ดป๋วกับพี่น้องวันนี้จะไปหามาใหม่ๆจ้ะพี่น้องนะหนาดัมเบิสเป็นเป็นตันนายหาแต่ก็ผัวพี่น้องให้ป๋วกบ้านสักีมออเลยแต่ว่าไปหาเมื่อนี่นะบุได้ตุกพี่น้องก็เลยว่าโจ๊กครีมเนาะเพราะถ่ายครีมไปแล้วบุได้พอดอกสิไปถ่ายเอาเพีย่ลงเนาะพี่น้องเอาลงมาแล้วอะไรแกครั้งนี้มาซื้อเห็ดพี่น้องกีนไปซื้อเห็ดแต่เห็ดไร้ไร้แต่ว่าบุนทายลืมลืมคิด มาห่อเทือนดิฉันหลับอกว่าพี่น้องซื้อไม่ายมือนี้เห่าเขาซื้อไปเขาซื้อกินก่อนพี่นนอะมืออื่นเหาจะไปหานเาะวาร้านไหนอะรู๊หกส้าเขาจะเอาไปหนำแต่ขาว่าหน้อขอข่เปแจวเด้อหยเขาจะละหกสิบห้าพลาดเขามาหน่อยก็บาทละหาซิบบวหอดแหนึ่งแปดสิบปาทหนึ่แปดสบเลินสี่เนบาทมันบเดียวหอดลยห้าสิบนะอมาหน่อยสามซิบ อือยซานขืนแห้งพี่น้องเออประหยัดวถ้าเป็นเงินบาทซาเละได้ได้เห็นหน่อยาเละเลงแบบนี้อะไรดอกนั่นนหรแม่เฮ็ดเฮ็ดโขพี่น้องถ้าเฮ็ดดงสีดองไงตัวนี้เฮ็ดดงเฮ็ดขโขเฮ็ดหัวเฮ็ดหองอะขโดตีนใช่ก่อนนะพี่น้องตัวนึงแม่ตีนแม่มื่อวานนี้ซื้อกินก่อนว่แม่ทำอื่นไม่เรื่องไรล่ะอื่นสิเบฮาเลยเฮ็ดดองผมแล้วแม่เฮ็ดแม่หนูพี่เฮ็ดนะแก่แก่แกบอกแกนั่นละพี่น้องมีแก่มีแก่มีอ้อมมีอ้อมมีหนึ่งเฮ็ดทวนนี้ยังฉีมาหนึ่งอยู่ นพี่น้อง้าบบกูเขีทวเฮติทงผาไปหายด้ผาขึ้นมาผาขึ้นมาลอยๆลอยหาซีพี่น้องผากมาเดีละพี่น้องสกีดเฮตผาไป่ล้วจะนอยดีมิไปถายเด้อิไปผาไปชนีไปหายพี่น้องโอนนง่นมาหายสดีดมื้อสกีดสื่อไหวย่มมาายเลิกกาสื่อพี่น้องกินยามไปแยามนี้เนาะบกินยามเพียงแล้วอันเฮต่ทงาย่าเลิการสีหนึ่งสตุเย็นหายได้พี่น้องเลิกกาสือันไปผาหายยมุตาหารเพราว่าสิไปมุกแล้วเนาะ สีไปหมกลพี่น้องด้านเปิดเจ้ามือด้าะมือได้ดินทราไปยังบหุอาไปม่สีเป็นนาก่อนบนาวชสีน่าห้อนึ่งสีทงแลแน้ำหนาสีไปเลิเลิกแล้วขูซอยได้หนิมัมันลายเาคือเบรนได้ใช่ไหมถ้าว่าเฮดก็พกอพี่น้องเฮดนะมันกำลงังมันออกมาายปน,นดนนนนาะ เท่าน<ห>ั้นไหลไล่ยังมล้งไล่ตื่นต่ว่าเ้าไปค้อบนได้ไหลนานสองตาคือกระโดดอะเที่ยมแต่อย่าเก็บแพงรีแบบสันนะถ้าข้าพอนก่อนโย้ของมันจู่มยีดเปียกนานนะขั้นแม่นท่าเห็นสองกระตาเสียแดดวะข้าสิสักสิทายไปแจ๊สิพอนแล้วเนาะโอ้พี่น้องสร้อยเน่พี่น้องเป็นยังไองลายปีดีนัไปทีอ้าวนเงินหนอยู่เืองบยังได้เหินใช่ไหมเขาคือบอได้ั่ไม่ยืนในหัวเดี๋ยว ง่ายไปหนมันแสงแลพี่หนอกหลังพ่อมาซ้ำหนามนั่นซะนะมาพว่าเป็นเฮดไม่ขี้ดินเลยพี่นอกขโมยงานหนึงเอาเกลืมาใส่น้าที่ชอบเอาเกลือใส่เอีงหนังเฮดถ่ายอยู่พี่นอกเอสบายดีก่อนอีหลกอิงสบายดีก่อนองสบายดีก่อนอื่นไปหาเก็บนี่อ่มาีนี่นะอ่ะโซดูโซไม่หน่อยดูไม่หน่อยเบิ้งโซไม่หน่อยนะ แน่ขนาดหลางก็ได้ที่น้องเด้อสิพีเดเมนูแเกวกเกง่ายได้ง่ายได้โซ่โซกล่องพี่โซ่กล่อง FC ไปหาเฮดเด้อพี่น้องฟากขึ้นมาได้สิสื่อเลยหนึ่งจะทงหายหน้าเดียวเพราะว่ามือถือถ้าไปเงืนบานน้องชนะไล่เอาคิโลละดซองรอก็พอคันเนี่ยข้ายอ่ิดเลพี่น้องไม่ร้ายไหนแน่ตะขี่เรือไทยสะบอลเขาจด้าเหืเอือนชิบไทยหายพี่น้องเท่าไก่อหาโลแล้วนะ หาโลเอซองอยพันหาพเอาหาโลเลดซองอยมาซงมาเบิ้งไปหาเฮดอยู่แถกระเพาะหลังก็เด้อพ่น้องเด้อแม่เมนูแจยก็หนึ่งบอกหนึ่งบ่พอกินแ้่พี่นองมันทียาวแจ่นงอ๋อเมนูอ๋อมือหนาสีหนึ่งพี่นองทำลายกานหเนี่ยในพี่นองอเขาจะเอาเฮดมาเลยพ่น้องโผดโผเหเฮดปวกมีแต่ดอกใหญ่สามดอกก็เพอแจว มือสักขี้สิห้าละมือนี่ติดลบวันนะีะไปหอดโขบได้บรายพอดอกเลยมาหอดเถิดไปซื้อเอาเลยอืมแต่สะออัเฮนะียนี่นาะพออยากเก็บจะขอยนะโคตรสิบอนนบอยากเก็บนีบนนะ่น้องแนวมันมวนอ่ะดอกเฮ้กำงามเลยเนะนะี่ยจะไปเก็บบ่บ่ะแม่ไก่กระเวนอยู่เด่นที่เราก็มาโอดโทด แต่สะอ่อนดอกเฮ็ดแฮงเลยเฮ็ดกําลังออกลายพี่น้องล่าสุดถิ่มอันนั้นเมียนอยู่บ่เบิ่งได้เฮ็ดน่ะาเอาในสวนเฮานั่นชํากับไผนากเอาลายบ่ากเอาอือหือ่พี่น้องให้อก่อนอันกยังเาฮู้มาเลยดอกเฮ็ดงามๆนะมื้ออื่นสิไปหาาเบิดดงพนขี้สิบ่แลเาจะไปเหี้ยิบ่ เออกระเดี่ยมีอย่งยังเีะเหี่ยอย่างจนตัวอย่ไรกระเดี่ยมีอยังย่งคืนเลพี่นนอกีหนอกเฮ็ดเาอันนี้เฮาไปเอามาไปพื่นสนุนมาพี่นนอกโอ้สเปิรไปเก็บสักคขีมเส่ลงเฟสจีพี่นนองตอนเก็บนะซื้อเพชรคีมมาซ้อนเข้าฟงซาพี่นนอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะนี่ดอกเพ็ดอย่างอื่นสัีสไปเอานะมืนี่แพจริงนะค่ะสีบดไดทีบอกพี่นอกทามิดนะเฮาไปหาหยิบโขงเนาะหาจยโขงมา ไปก็แม่แมงค์มา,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 าอะไรเราวาสิพ่าเข่าห้าในี่บอลเราเถอะข้าจะไปเก็บนี่แหละบัดมาก,ก่อนซาวานบได้แล้วก็มาสื่อเอัลโตนิเลยพี่น้องเฮ็ดนะมาสื่อเอาข้าจะเก็บมาเอาเก็บมายำแรงเนาะอืม้มกระสับได้เฮ็ดได้ได้พี่น้องนี่เนาะสื่อเอาโลนึงแต่ว่าเป็นดอกน้อยซัมมิสหาดอกเหมือนญาติสวนสุนีอะโคตรใหญ่เลยพี่น้องฮะสมาเฮ็ดอูอ้กินพี่น้องอู้เลยกะ อู้สดน้ําเนาะสดน้ําอ่อนๆเลยด้วยกันปีกพี่น้องดอกใหญ่เฮาสิปีกเฮาสิเลือกเอาดอกใหญ่ปีกเนาะปีกแก้วพี่น้องเฮ็ดๆะใส่บหอมเปเนาะเดี๋ยวมาาหมออยู่พี่น้องตอนนี้เดี๋ยวไปแม่กีไปเดี๋ยวสิเอาดอกอันนี้ไว้แม่ไปหาโโเฮ็ดปก2 4 6 6ดอกก็แจ่วเบิดเือเดี๋ยวสิดอกเลือเอาดอกใหญ่แจ่วพี่น้องเอาดอกใหญ่แจ่วกินเนาะ ขาได้ร้ายสีหนึ่งสีหนึ่งแล้วกับขาไปหาพี่น้องเอฟซีนะพี่น้องแต่ว่ามันบอดได้ถ้าต้องเลยสื่อกินเนาะสื่อร้ายกลัวพี่น้องเอ้ยสื่อคุ้มกลัวถ้าพายอยากอ่านแบบว่าก็ถ่ายถ่ายเนาะอย่าไปเก็บเองกับไปหาได้ถามสีได้สักคลิปไปหาบอดได้ด้วยนึกสื่อกินมันมืออื่นละสีได้ได้พี่น้องหน้าเดี๋ยวสจะทายคลิปไปพี่น้องเลยเมื่อวา้ท่านพีแต่ถ่ายคลิปแล้วแต่ว่ามันตุบพี่น้องมันบอดได้เฮ็ดกันเลยบอดได้อารมณ์ไหมไปหาหรอจำได้ไงีหน้าสีห้าสีอันนี้หน้าสีเหลืองเว้ยแกว ดอาุงจูด้วยพี่น้องต่างพิกใส่์ครักหนะมอคนละเอาสอมุนล่วงไพ่ตูรล่วงนางวางกันเลยโซนนั้นขอได้จ้าพี่น้องเด้อยกแยะสับแฉบจ้าแถวผีต่างผีจ้าอา่ะเดี๋ยวสีเอาเฮ็ดลงเลยลงเป็นดอ,อกเลยได้พี่น้องลงเป็นดอกได้นะพี่น้อนะงเนาะแจกเป็นดอกเลยจ้า ดอกค่ะ,ะจีกในนหนึ่นนงก็มีหนาไม่หนวดอยู <c oughs> ่หมอเรเจอพี่น้องได้แหละ พี่ <c oughs> พี่น้องเอ้ยพี่น้องตะเกียบกีก็หักอุกใจได้พี่น้องเออไปขีก่กระเพาะเฮ็ดอุกใจได้ไปขีก่กระเพาะเฮ็ดอารมณ์ระจา mùa à. à. sẽ phải đẹp mùa sẽ không phải chưa nó được mùa mèo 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 Nó mèo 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 เดี๋ยเสียประดดข้ซ้านไ่ึงใส่ประแดดลงพ่าหาหนักกินระแดกป้าสกินใส่หนังแล้วกูแก้น,นี้รรน้องพ่อแกงเฮ็ดบอย่างพี่เนาะไม่นูพี่มือสกีเองจ้าเป็นเป็นดอกเป็นดอกละไจะเสบอกหอม จะเสะไปบ้านนี่ไฟไปอีตัวล้งน่เสะอันนี้เนาะพี่น้องเอาไว้แจวเอาสิปีเลยหลังจากเ้าเก่งนะเ้าสิปีแกแจวเลยจ้ะดอกใหญ่จ้ะนี่สิซุกเลยพี่เนาะนพี่เนาะเสียบแล้วเสียบแล้วไอสีอ่อนในลงเลยเนาะ ฟากนักกงดูง็สมนมงเขามีสมติผสมเลมงไปไปผสมนังก็ได้ทินะกินหอมหวอ่วยอลแม่บอกว่าให้เอาไห่ตัวแน่ใสมืมดเลยขิยมใส่พีก้ามผัวเพชรพี่น้องชิมละนีะ่เนาะห้าสิตากใส่ถั่วเลยจ้ะโปร่งแด้เลยหอ,หอมหอมหอมหวนเลยจ้าเนาะบรรยากาศก ก็ไหมเขี้ยวอุโโอ้มๆอยู่พี่น้องนะมือหนาเฮ็ดปวกออกให้โฮมก้มขาห้องเยาไวัยก็เก็บยอ่างนะพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไหมเสียเนะยาะหยาดไปว่าไม่รำเหี่ยวมันสิตโต๊ะลงถือไฟเน,ะนาะแกเฮ็ดเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิมาปีไป ปีงเจวแต่จริงเจวเพราะว่าพีนอสักคิมเนี่ยปีงกินลินน้นไงโอ้ยเ็นบอกดอมเขงโคตรดอกงาปีายยงเลยผยแหงโคตรที่บอกเสียบดอกน่อยใหมันปีงนนดอกงายสักคปีงมาพน,มนพีกอ่ะผ้ายแหง หอมอ๋อพี่น้องท่นหอมท่านไงพี่น้องโอ้ยหอมเลยนะตอกเป็นไงหวานๆนะคือสีหวานแหงนี้พี่น้อ,กนนองกันนะเนี้ยสกิมเตียมพากว่าเดี๋ยวลอยนะพี่น้องเดี๋ยวะหอยถามานสุกสุกแล้วพี่น้องจะนอนเดี๋ยาะสมาร์เก่ตเลยคือสีหวานแหง ปีงิริณกวานพี่น้องอันนี้ข้าบใส่เกลือเป็นนัวข้าบดเกลือเป็นยังเนาะเป็นยังแสบเลยฮะเพราะว่าใส่เจลอยู่ปรุงใส่กับแันตอนมาต่ำพีดเลยพี่นนองโขนแสบเลยนะโอ้พกสิัต่กห้องเปนนะเอนะเฟสป แก้สิลลมือเจียกได้จ้ะมือให้ได้พี่นนองแบสซิมือเปิดแผ่ได้จ้ะตามมาห้องเปซไซพี่น้าง พ่อบัวก็พ่อเปพี่นนาะก็พกผีลงเนาะวี้เฮ็ดตัน้องนะตักพักให้มันเหลีก่อนหอนนีงเบืงคือรัสกีพี่เนาะมืก็ไปเนาะนา่เฮ็ดค่ะตัวไ้นทีงค้างไว้มันจะดีเพื่อเพื่อกินปลาแดปลาดเนาะนี่เฮ็ดค่ะเฮ็ดตาเลยจุเซตเพี่นาะอกมีใยเนี่เนาะกะมันหวานจุ๊บอะ Bi nó sẽ nhiều đó bỏ lắm mặt bằng bỏ lắm mọi người bỏ lắm mặt bằng mặt bằng mặt ảo ตากสิ่งต่างๆบดแดดตากอากานคือตีวานอนี่ยเลยพี่น้องเลยเสบมเลยทั้งแกงทั้งแก้วนั่งเลยหนาให้มาได้ล้าเห็นหนุ่ี่น้องบางอื่นอยู่ตลาดให้เต็มผมพูดว่าก่ออยู่ตลาดนะ Cũng số lột đồ. đâu, lắm sẽ lái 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 cứ năm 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 Để ไ่านเมน,นูด้วยพี่น้องเดี๋ยวสิซีไหมเบอร์จะเขีมด้วยสีสสสสสสนหกวานไปพอดีพี่นอนอย่าในบรีก่าสํเร็จเนาะเริ่สดดวสตาร์ทตา เแกแบบซักขีมแกใส่สักดัวงี้พีนพ่น้องโอ้ยแสียเวอรไม่ได้พี่น้องได้กินข้าวแล้วกันเด้อพี่น้องเป็นแกงเฮ็ดสักคขีมแกงเหรอหลาแสียบอ่ไปขดเขากินดีกว่าโอ,โอ้แกงเห็เป็นดอกเลยจ้ะพี่น้อง แสงกันจ้าโอ้ยจงไว้ในหม้อนี่ยนัดมีน้องพี่น้องด้วเมื่อกี้เขาเลี้ยงดีอ่ะดีอ่ะจิ้มจิ้มเจ็บแส่สบายดีก่อนสบายดีไว้ดี FC ปิดหนังถือก้อนนี่น้องพี่น้องนี่สกีบกระเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่มีหน่อไม้ตกน้ำเนาะน้องใหม่พายต้มใจพี่น้องแต่ว่าสักีบสิบปได้กินเนาะเพราะว่าสิไปห้าอ่านหนังเรียวัวรี พี่น้อง,อาางสิไปห้าอ่านหน้าก่อนคลิปนี้กับสภาว่าชั่นนี้ดเด้อพี่น้องหายแล้วบอกกันมาคลิปหนเด้นจ้ามืออื่นไปหาเห็ดทำการเด้นจ้าพี่น้อง